ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับใน คลิปวิดีโอ ท้ายสุดของนะครับเบรกสำคัญส่ง FC เข้านอนเข้าพักผ่อนนะครับในค่ำคืนนี้ ผมให้ FC ชมเหรียญที่มีความงดงามและเข้มขลังด้วยพระบารมี เป็นเหรียญที่มีความสำคัญที่จัดขึ้นในวาระพิเศษที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงเป็นนะครับ ผู้ที่มีพระปรีชาสามารถด้านข้าวนะครับ ซึ่ง เหรียญนี้นะครับจะสร้างขึ้นในวาระพิเศษ นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาตินะครับ ที่ ได้ทูลเกล้าถวายรางวัลให้กับพระองค์ท่านนะครับ ซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ประทับพระบรม รูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์สูทนะครับ ทรงพระหัตถ์ซ้ายทรงประคองแผนที่พระหัตถ์ขวาทรงประคองกล้องนะครับ และก็ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ ในท่าที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนะครับ ทรงงานนะครับ และจารึกข้อความพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ สวยมากๆนะครับพลิกไปให้ชมตรงขอบมีฟันเฟืองที่สลับเรียบเป็นแบบเหรียญ10 บาท นะครับเพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ราคา 10 บาทที่สามารถใช้หมุนเวียนได้เหมือนกันนะครับ แต่นะครับไม่มีใครนำออกไปใช้แล้วครับผมถึงผมก็ไม่นำออกไปใช้แล้วครับ ผมเก็บเหรียญนี้ ผมมีเหรียญรายการนี้1เหรียญเท่านั้นนะครับ และด้านหลังนั้นมีรูปข้าวรวงข้าวนะครับจารึกข้อความเป็นภาษาอังกฤษ นะผมจะไม่อ่านรายละเอียดของ ภาษาอังกฤษนะครับที่ปรากฏอยู่นะครับ มีแต่คำที่ชัดเจนนะครับ มีแต่คำที่ชัดเจน คำว่า rice นะครับซึ่งแปลว่าข้าวตรงนี้นะครับ แล้วก็ King ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ King ภูมิพลอดุลยเดช 1996 นะครับ ที่พระองค์ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลสถาบัน รางวัล จากสถาบันวิจัยข้าวนานาชาตินะครับ เหรียญนี้จะสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2539 นะครับมีราคา 10 บาท